ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณวัดบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านผมนะครับ เป็นวัดบ้านตาลน้อยนะครับ แต่บ้านผมอยู่บ้านตาลใหญ่เนาะแต่ก็หมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาดูสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ที่หลายๆ คนยังไม่เคยถ่ายยังไม่เคยเห็นนะครับ เคยได้ยินแต่ชื่อ วันนี้เราจะพาไปดูผลมะเกลือนะครับ ไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่ไงครับต้นมะเกลือ แต่เขามีความดำคล้ายๆตะโกนามากเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ลูกเขาไม่ใช่นะครับ จะคล้ายๆกันมากเลย ลูกมะเกลือกับลูกตะโกนา แต่เรามาฟันธงอีกทีถึงตอนมันหล่นนะครับคุณผู้ชมต้นมันคล้ายกันมากๆเลยนะครับตะโกนาหรือพญาช้างดำนะครับคุณผู้ชม แต่นี่คือมะเกลือนะครับ ถ้าเป็นตะโกนาเวลาสุกแล้วนะครับ ลูกของเขาจะเป็นสีส้มๆนะครับ แต่นี่เวลาสุกแล้วผลจะเป็นสีดำครับคุณผู้ชม สังเกตดูดีๆนะครับ จะไม่มีลูกสีเหลืองสีส้มเลย จะมีแต่ลูกสีดำนะครับ แล้วก็ผลสีเขียวของเขามันจะเป็นเม็ดดำๆขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตะโกนาจะไม่ดำนะคุณผู้ชม ตะโกนานี่จะออกเหลืองเลย สวยงามมากเลยครับ มาดูลูกสุกของเขาครับคุณผู้ชม อยู่ด้านล่างนี่เอง อันนี้คือลูกสุกแล้วนะครับ ก็จะดำๆแบบนี้ ลูกสุกแบบนี้นะครับ ที่เขาเอาไปทำเป็นยาย้อมผมนะครับทำให้ผมดำเงางามเนี่ยลูกสีเหลืองก็มีนะคุณผู้ชมนะ แต่ถ้าเป็นตะโกนานะครับ ลูกเขาเปลือกจะไม่เป็นแบบนี้คุณผู้ชม จะไม่มีรอยดำแบบนี้นะครับ จะเหลืองออกส้มเลย คล้ายๆ ลูกพลับครับ ลักษณะจุกหัวก็มันเหมือนลูกพลับครับคุณผู้ชม เหมือนกันเลยนะครับ แต่มาดูต้นของเขาครับ เหมือนกันกับตะโกนานี่แหละครับ ความเหมือนที่แตกต่าง แต่ตะโกนาใบเขาจะหนากว่านี้นะครับ ใบจะหนาจะมันกว่านี้อีก แต่นี้ใบยังไม่มันเท่าไหร่นะครับ ใบยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ว่าเราเคยพาถ่ายไปแล้วต้นตะโกนา เดี๋ยวขอเอาลงมาสักหน่อยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมผลมะเกลือของเรา มีหลายท่านนะครับ เอาไปทำเป็นยาถ่ายพยาธินะคุณผู้ชมนะ ผมไม่แนะนำนะคุณผู้ชม เพราะว่าอันตรายมากๆเลย ในการเอาไปทำเป็นยาถ่ายพยาธิเพราะว่าผลมะเกลือค่อนข้างมีพิษค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีพิษแรงอาจทำให้ถึงตายได้เลยนะครับ ขอเอามาติดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ จะได้ชมลูกสวยๆของเขากัน ผมก็อยากเอาไปทำเป็นยาสระผมเหมือนกันคุณผู้ชมแต่มันน้อยนะครับมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลยเอาไปใช้ตัวอื่นดีกว่าลักษณะหัวจุกจะคล้ายๆกันเลยนะครับกับต้นตะโกนากับลูกตะโกนาแต่ตะโกนาเขาจะไม่มีรอยดำแบบนี้ครับผมเขาจะเป็นเหมือนลูกพลับเลยลูกพลับย่อขนาดเลยนะครับสรรพคุณของมะเกลือครับผมมะเกลือนะครับช่วยแก้กระษัยโดยใช้ลำต้นรากและทั้งต้นนอกจากนี้เปลือกต้นยังแก้อาการเบื่ออาหารแล้วก็ลำต้นแก้ตานซางขโมยผลสดแก่นเปลือกรากใช้แก้พิษตานซางนะครับแล้วก็รากมะเกลือยังช่วยแก้ลมแก้อาการหน้ามืดได้เป็นอย่างดีและรากมะเกลือยังใช้สำหรับฝนน้ำซาวข้าวรับประทานเป็นยาแก้ลมแก้อาเจียนนะครับแต่เขามีรสเบื่อเมานะคุณผู้ชมต้องระวังมากๆจริงๆแต่ผมไม่แนะนำให้กินเองนะครับกินแล้วอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับแล้วก็แก่นช่วยรักษาฝีในท้องใบของมะเกลือยังเอามาตำคั้นผสมกับน้ำสุราใช้ดื่มแก้อาการตกเลือดภายในของผู้หญิงนะครับแล้วก็รากของเขายังช่วยแก้ริดสีดวงทวารช่วยแก้พิษตานซางลำต้นยังช่วยแก้อาการโรคดีซ่านนะครับโดยเอาลำต้นมาต้มน้ำอาบช่วยรักษาดีซ่านได้เป็นอย่างดีแล้วก็เปลือกยังช่วยแก้พิษรากลำต้นเมล็ดและทั้งต้นยังช่วยเป็นยาขับพยาธินะครับโดยผลมะเกลือนะครับมีการเอามาใช้นะครับคุณผู้ชมใช้ขับพยาธิไส้เดือนพยาธิตัวกลมพยาธิเส้นด้ายพยาธิเข็มหมุดพยาธิปากขอพยาธิตัวตืดพยาธิแส้ม้ารวมๆแล้วพยาธิทุกชนิดเลยแล้วก็เอามาใช้แก้ตานซางถ่ายกระษัยสมัยก่อนคนนิยมใช้มากเลยนะครับแต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีก็อาจทำให้ถึงตายได้โดยขั้นตอนนะครับตัวนี้ผมไม่แนะนำนะครับจะไม่บอกเลยเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปทำเองจะเกิดอันตรายนะครับเพราะในผลมะเกลือมันมีสารไดออสไพรอนนะครับเป็นสารจำพวกแนฟทาลีนเป็นพิษต่อระบบประสาทตาตัวนี้มีผลต่อระบบเรตินาเลยนะครับอาจทำให้ตาต้อเนื้อแล้วถึงขั้นตาบอดได้เลยทันที
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างสำหรับมะเกลือของเรานะครับนี่นะครับสวยงามมากๆเลยข้อสังเกตง่ายๆเลยนะครับมันจะไม่มีลูกสีส้มเลยนะครับถึงมีมันก็จะมีดำๆแบบนี้ขึ้นอยู่ด้วยนะครับก็เลยฟันธงเลยว่าเป็นมะเกลือนะครับแต่ถ้าเป็นตะโกนาลูกเขาจะเป็นสีส้มเหมือนลูกพลับเลยครับจะไม่มีรอยดำสีสวยน่ากินแล้วก็กินได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็กินได้เหมือนกันแต่ไม่นิยมให้กินนะครับคุณผู้ชมมีฤทธิ์ในการถ่ายพยาธิก็จริงแต่อันตรายเยอะมากๆเลยนะครับก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับกับลูกมะเกลือสวยๆของเราครับสวัสดีครับ